อันนี้ก็งูเห่าชบาคู่ ไม่สู้10ทิศ นะ ตอนนี้ก็เปลี่ยนมุมไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ถ้าเราฝึกดูงูไปเรื่อยๆเราก็จะเริ่มมีความรู้ มากขึ้นนะครับตัวนี้ เนี่ยจะเป็นตัวที่ ชอบชูคอนะครับ อีก ตัวหนึ่งรู้สึกว่าจะเอาหัวหมกลงไปข้างล่างนะ เป็นงูเห่าอีกประเภทหนึ่งครับ โอ้โห ดูแล้วสวยงามมากเลยนะครับ อันนี้ ไม่ทราบว่ามีดวงที่หลังหรือเปล่านะครับ เจ้านี่ก็คือ งูเห่า เห่าชบาครับ ไม่ได้มาตัวเดียวนะครับ มา สองตัวนะครับ นี่โอ้โห นี่ ชบาขวาก็จะ ชูหัวนะครับส่วนชบาซ้ายนี่ก็จะ นอนอยู่ นะครับขดตัวอยู่ที่มุมนะครับเดี๋ยวดูตัวที่ชูหัวนะครับโอ้โหนี่ ถ้ามีเพลงอินเดียขึ้นนะครับจะเข้าท่ามากครับ งูเห่า ชบาโอ้โห อันนี้ ตัวนี้ชู ขึ้นลงนะครับโอ้โห นี่พวกนี้เป็นงูเห่าที่ อาศัยอยู่ทั่วทุกภาคของประเทศไทยเรานะครับ แล้วก็กระจายตัวอยู่ทาง อาเซียนนะครับภูมิภาคอาเซียนโอ้นี่ก็เป็นโอกาสอันดีครับที่ได้เห็นถึง2ตัวนะครับ อาเซียนในที่นี้ก็ทางเพื่อนบ้าน ซ้ายขวาของเรานะครับทั้ง กัมพูชาพม่า เวียดนามแล้วก็ลาวนะครับ เจ้านี่นะครับงูเห่าชบานะครับก็บอกว่าเป็น งูเห่าที่มี พิษร้ายแรงมากครับ ความยาวประมาณ1 ถึง 1.8 เมตรนะครับโอ้ก็ตัวสูงนี่เกือบเท่าๆกับตัวผมเลยนะครับ โอ้โหนี่กำลังยึกยือยึกยือครับ คงกำลังจะหาอยากจะหาทางออกนะครับ นี่ก็แลบลิ้นนะครับ แลบลิ้น ดุกดิกดุกดิกดุกดิก โอ้สาย ใหญ่เลยโอ้ นี่ครับ กำลัง เต้น ออกนะครับโอ้โหนี่ แล้วก็ โอ้นี่ถ่ายไม่ได้ครับเพราะว่าพื้นที่มันแคบนะ อันนี้จะแผ่แม่เบี้ยได้โดยการตั้งส่วนหัวและคอขึ้นครับนี่ อันนี้ ดูลายของตัวนี้ครับ เนี่ยโอ้โหนี่ ยาวโอ้ลายสวย สวยมากครับงูเห่าชบา ตัวด้านล่างนี่เรียบร้อยครับตัวบนนี่ โหกำลังชูคอนะครับโอ้ยกำลัง โอ้โหนี่กำลัง จะแงะทางออกนะฮะ อันนี้ค้าง นะเดี๋ยวบรรยายต่อก่อนนะครับ ก็ เมื่อกี้ถึงไหนละ ตรงกลางแม่เบี้ยจะมีลายดอกจัน ลายดอกจันดูซิว่าชัดเจนหรือเปล่าดูตัวนี้ ไม่ชัด เดี๋ยวดูดอกจันของตัวนี้มีป่ะ ดอกจัน ตัวที่ชูหัว โอ้โห ไม่ชัดสีของลำตัวมีการ ผันแปรค่อนข้างกว้าง ดู ลำตัว สองตัวนี้ก็ดู คล้ายกันเลยนะ แต่ว่าตัวที่ ชูคออยู่นี่ตรงแถบคอก็จะดำกว่านะครับ เป็นพวก ออกลูกเป็นไข่เนี่ยครับครั้งละ15 ถึง 37 ฟองนะครับ ก็อัตราการรอดเราก็ ไม่รู้นะครับ อย่างที่ขอนแก่นที่บ้านผมบ้านนอกนี่ก็งูเห่าเยอะนะฮะแต่ ก็เลี้ยงหมาไว้คอย ปกป้องบ้านนะครับ ช่วงตอนกลางคืนนี่แบบว่า ไม่ค่อยมีอะไรอ่ะ หมามันก็ยังเห่าไม่แน่ใจว่ามัน เห็นงูหรือว่ามันเห่าตุ๊กแกจิ้งเหลนนะครับ นะครับเจ้าชบา นะครับ ก็อย่าไปเคาะกระจกนะ นะครับตัวนี้ก็ชูคอไม่เลิกนะครับนี่ อันนี้ ถ่ายมากว่า5 นาทีแล้วก็ยังชูอยู่อย่างนั้นนะครับ นะอันนี้เรา ออกมาดู ไกลๆนะครับ นี่ นะครับนี่ถ้ามันชูคอขึ้นมานี่ก็เท่าขนาดตัวคนแล้วว่ามัน สูงเต็มที่ 1.8 เมตรนะครับ นะ ดูฟอร์มของเขานะครับโอ้ตัวนี้นี่ ดูห้าวมากครับห้าวมากแล้วก็ ไม่รู้ว่าตัวไหนตัวผู้ตัวเมียนะครับแต่ว่า เดาๆไว้นะครับ ก็สีของตัวทางขวานี่ก็จะดูผันแปรมากกว่าตัวทางซ้ายครับตัวทางซ้ายนี่ก็จะดูเป็นระเบียบโอ้ยนี่โอ้น่ารักมากเลย โอ้โหเนี่ย เข้ามา พร้อมกันสองตัวนะครับนี่ถ้าไปอยู่ฝั่งนู้นแล้วก็เราก็จะได้แบบ เห็นหน้าตาเขาเดี๋ยวอ้อมไปอีกฝั่งดีกว่านะ นี่นะครับก็โอ้โห งูเห่าชบาหัวคู่นะครับไม่ใช่หัวคู่นะครับสองตัวนะครับ งูเห่าชบานะครับนี่โอ้โห แต่ว่าตรงดอกจันไม่ชัดเจนครับงูเห่าชบาคู่นี้นะครับ อันนี้เป็นงูเห่าที่พบมากในทุกภูมิภาคประเทศไทยครับ สูงถึง 1.8 เมตร ตัวทางด้านซ้ายก็คือตัวที่ชอบผงกหัวนะครับ ส่วน ใช่ป่าวะเมื่อกี้ ตัว ไม่ใช่ครับ ตัวที่อยู่บนคือตัวที่ชอบชูคอเมื่อกี้นะครับ อันนี้ก็พยายามจะดู ลายของเขาโอ้โห นี่ โอ้ยโอ้โหมีหาวด้วยครับ มีหาวด้วยแลบลิ้น นะฮะแล้วก็โอ้โหนี่ครับ คู่น่ารักเชียว นะฮะ ชบาคู่ ดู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  โอ้โหเนี่ยแบบเหมือนกับเป็นคู่สร้างคู่สมเลยครับสองตัวนี้ นะ นี่ โอ้ เนี่ยครับเอาละครับอันนี้นานๆจะมีรูปคู่ทีนะครับ เป็นคู่เป็นรูปพรีเวดดิ้งงูนะครับ นะโอ้โห นี่ครับ ก็ตอนนี้พอดูไปเรื่อยๆก็ดูง่ายครับตัวที่ชอบ ผงกหัวนะครับ เอ้ยไม่ใช่ตัวที่ชอบชูคอนี่ก็ ตรงลายตรงเขาจะดูผันแปรมากกว่านะครับ โอเค เดี๋ยวรอบหน้ามาใหม่